สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้มาชมน้องแมวอายุประมาณ 2 เดือน อาบน้ำครั้งแรก นะตัวนี้ก็เป็นแมวพันธุ์เพศผู้ แมวพันธุ์ ขาวมณี สำหรับตัวนี้เพิ่งได้มาจาก ส่วนที่เลี้ยง ที่เป็นคอกที่เขาผสมอาจจะแบ่งปัน ตัวนี้ ถ้าสมมุติว่า ไม่เป็นขาวมณีก็อาจจะเป็นพันธุ์เปอร์เซีย ซึ่งลักษณะก็อาจจะเป็นพันธุ์ที่ ผสมเองเลี้ยงเองอาจจะไม่ได้มีใบเพชรดีกรีก็อาจจะไม่ชัดเจน เดี๋ยวลองดูว่าโตขึ้นกว่านี้จะ เป็นพันธุ์อะไรที่ชัดเจน อันนี้เราก็หรือว่าจะเป็นพันธุ์ผสม แต่ว่าน้องเป็นแมวที่นิสัยดี เป็นแมวที่แข็งแรง แต่ว่าตัวนี้ เพิ่งมาครั้งแรก และก็เจ้าของเพิ่งรับมาด้วย เนื่องจากเขามีตรงจุดสีขาวบริเวณ เป็นสีดำแซมบริเวณกลางกระหม่อมกลางหัว ส่วนมากก็จะออกไปแนว ไม่ขาวมณีก็เปอร์เซีย ปกติถ้าขาวมณีก็จะมีตาข้างหนึ่งสีฟ้าหรือไม่ก็สีเหลืองทั้งสองข้าง แต่ตัวนี้ยังไม่ชัดเจน แต่ไม่เป็นไร แมวเขาก็จะมีลักษณะ น่ารัก แล้วก็ เป็นแมวที่แข็งแรง ตรวจสุขภาพดูแล้วไม่มีไข้จากการวัดไข้ การวัดไข้แมวเพื่อเช็คอุณหภูมิ อุณหภูมิปกติก็อยู่ไม่เกิน 102.8 ฟาเรนไฮต์ ถ้าเป็นฟาเรนไฮต์ แต่ถ้าเป็นองศาเซลเซียสก็จะอยู่ไม่เกิน 38 ก็วันนี้ก็จะมาทำวัคซีน แต่ว่าเนื่องจากเพิ่งรับมา ก็เลยยังไม่ทำวัคซีน เพราะว่าหลักการก็จะรอให้ เขาคุ้นชินกับบ้านใหม่ก่อน แล้วค่อยทำวัคซีน แต่ว่าสิ่งที่ทำได้วันนี้เมื่อมาอันยองก็จะ ตรวจสุขภาพ แล้วก็เจ้าของต้องการที่จะอาบน้ำทำความสะอาด แล้วก็ ต้องการทำวัคซีน แล้วก็ต้องการตัดขน เพื่อที่จะให้ขนสั้นดูแลง่าย อาจ จะอยู่ พื้นที่จำกัดหรือว่าอยู่เป็น ห้องก็ได้ จึงจำเป็นต้องอยากตัดขนให้สั้น สำหรับเรื่องการตัดขนเราก็ จะขอ แค่เล็มก่อน เพราะว่าการตัดขนในแมวตัวเล็ก ที่ยังไม่ เติบโตยังไม่มีภูมิคุ้มกันยังไม่ได้รับวัคซีนหรือว่ายังไม่ตัวเต็มวัย เราไม่แนะนำดีกว่าเนื่องจาก การที่แมวยังเด็กอยู่ขนจะช่วยรักษาอุณหภูมิร่างกาย และก็อีกอย่างก็คือเขาเพิ่งมา ก็อาจจะมีความเครียดเราจะไม่ได้เพิ่มความเครียดให้กับแมวแล้วกัน เราก็เลยสคริปต์ว่าเดี๋ยวเราจะ เล็มขนที่ชี้โดเดให้เข้าทรงให้เข้ารูปให้ตัดให้เสมอกันแล้วกัน ก็สำหรับคนนี้ก็เป็นครั้งแรกของเขาในเรื่องของการ grooming ที่เรารวมถึงการ อาบน้ำตัดเล็บเช็ดหูบีบต่อมก้นแล้วก็เช็ดรอบดวงตา แล้วก็ตัดขน สำหรับ แมวเขาก็มีความแข็งแรงแล้วก็อาบน้ำเสร็จก็เดี๋ยวมาเช็ดตัวหวีขนแปรงขนแล้วก็ทำการ ตัดเล็มขนเข้าทรง สำหรับแมวเด็กสิ่งที่ ดูแลรักษาก็คือเป็นการฝึกในช่วง2เดือนก็คือเขาหย่าจากเพื่อนหย่าจากแม่หย่านมจากคุณแม่แล้วก็ สิ่งที่สำคัญในการเลี้ยงลูกแมวก็คือเรื่องของโภชนาการ ก็คือเรื่องของอาหารนั่นเอง สิ่งสำคัญก็คือ เราต้อง balance ใน คุณภาพชีวิตของเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารให้อาหารเม็ดที่เป็นสูตร kitten หรือว่าสูตรที่เป็นสูตรแมวเด็ก เป็นอาหารเม็ดอาจจะตั้งไว้ ตลอดทั้งวันหรือว่าเช้ากลางวันเย็น ก่อนนอนอย่างเงี้ยก่อนนอนของเราก็จะเป็นทุก6ชั่วโมงก็คือวันหนึ่งก็4รอบนั่นเองส่วนอาหารเปียก ก็ตั้งเช้าเย็นก็ได้เพราะว่าอาหารเปียกมีความจำเป็น เหมือนกันเนื่องจาก อาหารเปียกก็จะได้ความชุ่มชื้น จากสารน้ำจากอาหารก็จะ เป็นการเพิ่มน้ำให้เขาแล้วก็สิ่งสำคัญ อาหารเปียกก็จะมีความอร่อยสำหรับแมวตัวที่ชอบแล้วก็ได้สารอาหารที่ครบถ้วน สำหรับเกรดอาหาร เราแนะนำให้เป็นเกรดอาหารที่ค่อนข้างที่จะ คุณภาพดีหน่อย มีสารอาหารครบถ้วนมีวันบอกผลิตและวันหมดอายุที่ชัดเจน จะได้ทำให้เรารู้ว่าอาหารที่เราให้แมวสามารถตรวจเช็คได้ว่าเป็นอาหารประเภทไหน สำหรับการเป่าขนเช็ดตัวเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็เป็นขั้นตอนการตัดขน การตัดขนสำหรับแมวเด็กเราก็จะทำให้เขามีความคุ้นชินและก็ประทับใจกับการตัดขน ฉะนั้น เราจะแบบไม่บังคับละกัน ก็พอดีโชคดี สำหรับเจ้าของคนนี้เขาก็ เคยมาใช้บริการในเรื่องของการอาบน้ำตัดขนสำหรับแมวตัวก่อน เขามาเขาก็จะทิ้งไว้ เกือบทั้งวันเลย ก็ให้เรามีเวลาอยู่กับเขาเต็มที่ เราก็จะใช้เวลานี้ ในการ grooming ครั้งแรก หรือว่าการ มาหาหมอมาคลินิกครั้งแรก เพื่อเป็น ความทรงจำที่ดีสำหรับแมว ซึ่งเราเคยพูดแล้วว่าแมวอายุ 2 เดือน เขาจะเป็นการเรียนรู้ และก็เขาจะเก็บความทรงจำนี้ไว้ ถ้าหากว่าเขา มีสิ่งที่กระทบกระเทือนจิตใจเขา เขาก็จะเกิดความหวาดกลัว หวาดระแวง ไม่ไว้วางใจคนแปลกหน้า ฉะนั้นเราก็ เรียนรู้ศึกษาทำตาม ทฤษฎีแล้วก็เข้าใจพฤติกรรมของแมว เพื่อนำมา บริการ สำหรับสัตว์เลี้ยงที่เจ้าของมาพามา ให้เราดูแลหรือว่า พามาใช้บริการกับเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาเรื่องของการ อาบน้ำเรื่องของการตัดขน หลังจากที่กล่อมกันนอนเสร็จก็ ตัดขน สำหรับแมวเด็กก็ จะตัดขนที่ชิโดชิเดออกให้เรียบให้สม่ำเสมอให้มากที่สุด สำหรับแมวเขาก็จะมี ความน่ารักของเขาก็อย่างที่เราเห็น สำหรับคนนี้ก็น่าจะง่วงนอน เพราะว่าแมวก็กลางวันเขาก็จะนอนเป็นส่วนใหญ่ เป็นปกติ เพราะว่าเรา จะเทสกัน ว่ามีไข้ไหม ถ้าไม่มีไข้ฟังเสียงปอด ปอดไม่มีพวกน้ำท่วมปอด หรือว่าไม่มีเสียง ไม่มีอาการที่จะเป็นหวัด เราก็ สบายใจได้ เพราะว่าเราให้หมอตรวจให้ก่อนที่จะนำมาทำการอาบน้ำตัดขน แล้วก็ที่สำคัญน้อง กินอาหารได้ปกติ แล้วก็ฉี่ได้อึได้เป็นปกติ ก็สบายใจได้ที่เขานอน เพราะว่าเขาสบายตัวแล้วก็ยังเป็นเบบีอยู่ อาจจะ เกิดอาการง่วงนอน แล้วก็พอเราไปจับมากๆ แมวเขาก็จะสบายตัว แล้วก็เคลิ้มหลับสำหรับแมวที่ เคยอยู่กับคน หรือว่าเจ้าของเขาอาจจะดูแลเอาใจใส่ หรือว่าเล่นแบบที่เรา เล่น เขาก็เลยเหมือนกับคุ้นชิน เหมือนอยู่ที่บ้าน ก็สบายๆ ไม่ได้หวาดระแวงไว้วางใจก็หลับ ตัดกันจนเสร็จ แล้วก็เดี๋ยวก็ปลุกให้ตื่น แล้วก็ ปลุกให้ตื่นเสร็จเดี๋ยวไปกินข้าว แล้วก็รอให้เจ้าของมารับส่งกลับ สำหรับวันนี้สิ่งที่ทำได้ก็คือตรวจสุขภาพทั่วไป ตรวจสุขภาพทั่วไปก็คือเช็คดูเรื่องของ โครงสร้างร่างกายมีจุดไหนที่ ผิดปกติไหม อย่างเช่นขาโก่ง ขางอ เล็บหัก เล็บหลุด แล้วก็ขี้หู มีไรในหูหรือเปล่า สำหรับตัวนี้ก็สวยทุกอย่าง หางตรง ก็ปลุกตื่นเพื่อที่จะรอให้เจ้าของมารับกลับบ้าน แล้วก็ป้อนยาถ่ายพยาธิให้สำหรับแมวเด็ก เขาก็เป็นแมวที่แข็งแรงสมบูรณ์ตัวหนึ่ง เราก็วางเป้าหมายว่าเขาจะเป็นแมวที่ดีในอนาคตสำหรับเจ้าของ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปด้วยภาพน่ารักของน้องแมวนะคะ สวัสดีค่ะ